สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ กลับมาพบกับเฉลยข้อสอบจริงกพครับ ปี 63 กันอีก 1 ตอนครับ วันนี้มาตอนที่ 6 ครับ EP 6 แสดงว่าณตอนนี้มี 5 EP แล้วใช่ไหมครับ ใครยังไม่ดูไปย้อนดูนะครับ ทำไมนักเรียนต้องศึกษาจากข้อสอบจริง ข้อสอบจริงจะเป็นตัวยืนยันให้นักเรียนเข้าใจชัดเจนว่าอย่างที่ครูบอกใช่ไหมครับ ข้อสอบออกป .6 ถึงม.ต้นจริงๆ ไม่เคยมีม.ปลาย ข้อสอบจริงจะทำให้นักเรียนทราบว่าข้อสอบมันมีแนวโน้มการออกเป็นแบบไรเป็นแบบไหนยากง่ายประมาณใดถูกไหมครับ เราก็จะรู้ว่าอ๋อจริงๆข้อสอบมันไม่ยากเราแค่ลืม นักเรียนจำคำครูไว้นะครับ ข้อสอบง่ายหรือยาก ถ้าเราไม่ได้อ่านมาก็ทำไม่ได้ทั้งนั้นแหละ ครูยกตัวอย่างเช่น เราชอบบอกเอ้ยป .6 มันง่ายนักเรียนครับไปดูหนังสือป .6 ไม่ง่ายเลยครับนักเรียนยากครับ ถ้าเราไม่เคยเรียนหรือไม่เคยอ่านไม่เคยทบทวนบ่อยๆใช่ว่าเราจะทำข้อสอบป .6 ได้ครับไม่เชื่อลองไปพิสูจน์ได้ หยิบข้อสอบหลานมาทำครับไม่ยากไม่ง่ายเลยครับนักเรียนยากพอควร ดังนั้นกพครับต้องการให้เราทราบว่าคณิตป .6 ถึงม.ต้นเนี่ยขอบเขตเนื้อหาเนี่ยมันอยู่ในชีวิตประจำวันนะดังนั้นนักเรียนควรทำได้ข้อสอบของกพก็เลยเน้นป .6 ถึงม.ต้นอย่างที่ครูบอกถูกไหมครับ ข้อสอบทุกข้อนักเรียนจะเห็นว่าเป็นเปอร์เซ็นต์เป็นกำไรเป็นบัญญัติไตรยางศ์ถูกไหมครับเป็นการซื้อขายเป็นการแบ่งไปขายอะไรเงี้ยครับทุกอย่างเป็นชีวิตประจำวันทั้งหมด ดังนั้นคณิตของกพเป็นคณิตที่ถูกใช้ในชีวิตประจำวันนักเรียนควรจะได้โอเคนะครับหากใครลืมก็ไปทบทวนไม่รู้จะทบทวนแนวทางไหนก็ฟังครูอธิบายให้ครบแล้วไปทำตามแนวทางที่ครูบอกนักเรียนจะสอบผ่านได้ครับ โอเคนะครับครูก่อนสอนครูพยายามบอกทุกคนครับทุกคนจะได้รู้ว่าควรจะวางตัวเช่นไรควรจะเตรียมตัวแบบไหนถึงจะสอบผ่านกพใช่ไหมครับ ไปดูกันครับเรียนโจทย์ข้อนี้ครูบอกเลยโจทย์ข้อนี้ครับเรียน ประถมเลยป .6 ป .5 ก็มีโจทย์แบบนี้ครับนักเรียนดูนะครับหลักการง่ายๆมีส้มอยู่199กิโลกรัมนำมาแบ่งใส่ถุง คำว่าแบ่งเนี่ยแบ่งใส่ถุงถุงละ แสดงว่าการแบ่งใส่ถุงเนี่ยทุกถุงต้องเท่ากันใช่ไหมครับการแบ่งเท่าๆกันเราเรียกว่าการหารเป็น keyword ของการหารอยู่แล้วครับ เด็กประถมศึกษาจะถูกสอนว่านักเรียนครับวันใดเห็นว่ามีการแบ่งของเป็น เท่าๆกันแสดงว่าการหารใช่ไหมครับสมมุติมีตังอยู่50บาทแบ่งเท่าๆกัน2คนก็คือหาร2ชัดเจนไหมครับ มีตังอยู่150บาทแบ่งให้คน3คนต้องการแบ่งให้เท่าๆกันก็คือการหาร3ชัดเจนไหมครับมันคือ keyword ของการหารของเนี้ยเวลาจะถูกแบ่งหากต้องแบ่งให้เท่าๆกันจะต้องถูกหารครับที่เขาเรียกว่าเฉลี่ยเท่าๆกันถูกไหมครับ นักเรียนมีลูก3คนต้องการแบ่งสมบัติให้เท่าๆกันนักเรียนต้องหาร นักเรียนแบ่งคนนั้นไม่เท่ากันคนนี้ไม่เท่ากันก็อาจจะเกิดจะเขาเรียกอะไรครับก็เกิดการโมโหกันได้ถูกไหมครับ ดังนั้นการหารคือวิธีการที่ช่วยให้ทุกๆอย่างถูกแบ่งด้วยปริมาณเท่าๆกันทันไหมครับต่อไปเขาหารใส่ถุงก็คือพูดง่ายๆคือเขาซื้อของมา ครูรู้ว่าทุกคนอ่านโจทย์แล้วเนาะครูก็ไปต่อเลย เขาซื้อของมา199กิโลกรัม พูดง่ายๆคือแม่ค้าคนนี้เขาซื้อของมาขายจะขายของเนี่ยก็ต้องไปซื้อของมาก่อนพอซื้อของเสร็จเราเรียกว่าแบ่งขายใช่ไหมครับ หรือขายปลีกนั่นเอง การแบ่งขายจะทำให้ได้กำไรเพิ่มขึ้นนักเรียนสังเกตสิครับเวลาเราไปห้างสรรพสินค้าถ้าเราซื้อของชิ้นใหญ่ๆราคามันจะถูก ถ้าเราซื้อของชิ้นเล็กๆที่เป็นค้าปลีกของมันจะแพง ดังนั้นถ้าหากเราใช้ของเยอะอยู่แล้วก็ไปซื้อในปริมาณมากราคาจะถูกกว่า ปริมาณที่แบ่งขายจะแพงกว่าเพราะว่ามีการแพ็กเกจจิ้งถูกไหมครับต่างๆแล้วแต่ ดังนั้นแม่ค้าหากจะทำกำไรเขาจะซื้อของในปริมาณมากแล้วแบ่งขายเป็นเล็กๆๆๆเพื่อให้ได้กำไรตามต้องการหลักการนี้ก็หลักการเดียวกันครับนักเรียน ก็คือมีส้มอ่ะไปซื้อส้มมาเลย199กิโลเอามาแบ่งใส่ถุง แน่นอนครับทุกถุงต้องเท่ากันไม่งั้นไม่มีคนซื้อใช่ไหมครับเพราะว่าอะไรเนี่ยจินตนาการตามครูเพื่อความสนุกของคณิตศาสตร์ส้มแต่ละใบครับเนี่ยลูกมันเท่ากันไหม นักเรียนซื้อมา199กิโลกรัมเนี่ยได้มาหลายๆลูกแต่ลูกแต่ละลูกไม่เท่ากันบางลูกใหญ่บางลูกเล็ก ดังนั้นเอาไปขายให้คน เอาไปขายให้ประชาชนประชาชนเขาก็รู้ว่าเฮ้ยมัน เนี่ยมันลูกไม่เท่ากันเนี่ยนายจะขาย3ลูกเท่ากันไม่ได้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นก็เลยต้องชั่งกิโล ชั่งกิโลทำให้ลูกใหญ่และลูกเล็กเกิดการ balance ใส่ยังไงก็ได้ให้กิโลมันเท่ากันถ้ากิโลมันเท่ากันก็ถือว่าทุกๆถุงมีค่าเท่ากัน ครูสอนนี้เข้าใจเนาะหลักการครับเพราะว่าส้มเวลาแบ่งเป็นลูกนับเป็นลูกไม่มีทางครับบางลูกลูกเล็กบางลูกลูกใหญ่ทุกคนจะไม่ยุติธรรมจะเกิดการลำเอียงดังนั้น วิธีการที่ดีที่สุดคือแบ่งกิโลครับทันไหมครับแม่ค้าซื้อส้มมาเอาไปแบ่งกิโลแน่นอนทุกๆกิโลทุกๆถุงต้องเท่ากันการเท่ากันก็คือการหาร ชัดเจนไหมครับแม่ค้าต่อมาแม่ค้าอยากได้กำไรก็คือแบ่งถุงเสร็จ เอาถุงที่แบ่งอะครับไปขาย เอาถุงที่แบ่งแล้ว ถุงที่แบ่งแล้วอะครับ เอาไปขาย ขายถุงละเท่าไหร่ก็แล้วแต่แม่ค้าแม่ค้าอยากได้กำไรมากก็ต้องถุงละแพงๆแม่ค้าอยากได้กำไรน้อยก็ต้องถุงละถูกๆแม่ค้าอยากยุติธรรมก็กำหนดราคาที่เหมาะสมครูสอนนี้ชัดเจนเนาะ ถุงที่แบ่งแล้วเอาไปขายต่อการเอาไปขายต่อจะได้เงินก็คือการคูณ แบ่งได้หลายถุง ตั้งราคาถุงละแพงๆก็จะรวยนะครับแต่อาจจะไม่มีคนซื้อครูสอนนี้เข้าใจนะ ดังนั้นเราต้องเหมาะสมกับที่ราคาใช่ไหมครับของปริมาณเท่านี้คุณภาพเท่านี้ราคาต้องเหมาะสม ได้ทั้งคนขายแล้วก็ได้ทั้งคนซื้อคนขายได้กำไรก็จริงแต่คนซื้อก็ควรไม่ถูกเอาเปรียบครูสอนนี้ชัดเจนเนาะเนี่ยอย่างที่ครูพูดประจำครับเนี่ยว่า การทำกิจการใดๆไม่ว่าจะติวไม่ว่าจะอะไรก็ตามต้องคำนึงถึงผู้บริโภค เราจะทำอะไรเราต้องคิดถึงว่าผู้บริโภคเนี้ยจะต้องไม่เสียเปรียบเราเกินไปหรือต้องยุติธรรมต้องมีธรรมาภิบาลใช่ไหมครับจะหลอกลวงเขาเพื่อให้ได้เงินมาไม่ถูกชัดเจนนะครับนักเรียนโอเคเนาะเสร็จแล้วเนี่ย ครูพูดไปงั้นให้เรียนสนุกกับคณิต ซื้อของมาเอาไปแบ่งหาร แบ่งแล้วขายเท่าไหร่เอาไปคูณก็จะได้เงินทั้งหมดมาแต่ทุกคนเห็นตรงนี้ก็เลยตกใจครูมันเป็นเศษส่วนนะครูเขาหารยังไงก็เศษส่วนซ้อนปกติเรียนประถมศึกษาก็เรียนเนี่ยครับ ครูเริ่มสอนเลยเนาะเนี่ย แบ่งถุงก่อน แบ่งถุงขาย เขียนตรงนี้เลยนะ แบ่งถุง ถุงละ เท่ากัน ถุงละเท่าเท่ากันเนาะ ก็คือ มีของทั้งหมด199กิโลกรัม เอามาแบ่งแบ่งคือการหารใช่ไหมครับหาร เหมือนตัวเลขธรรมดาเนี่ย2ส่วน6แค่มันซ้อนนักเรียนก็เลยตกใจว่ามันยากเนี่ยทำตามครู199ตรงนี้คือ หาร199หารด้วย ใช้สีใหม่หารด้วย2ส่วน6ตัวนี้ ก็ตั้งหารธรรมดา ถ้านักเรียนยังงงอีกครูเขียนอีกรูปหนึ่ง ค่อยๆทำให้นักเรียนเข้าใจ นักเรียนก็เอา199ใช่ไหมครับ199หาร เศษ2ส่วน6แบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วพอมันจัดรูปใช่ไหมครับพอจัดรูปก็จะกลายเป็น199หาร อย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วก็2ส่วน6แบบนี้ ใช่ไหม เดี๋ยวพื้นที่ครูไม่พอครูขอโทษนะครับงั้นขยับอีกทีหนึ่งเขียนตรงนี้แล้วกันนะ ก็จะกลายเป็น199เขียนในรูปแบบเศษส่วนก็คือ2ส่วน6แบบนี้ครับ ไปทำต่อเศษส่วนซ้อนทำยังไงครูผมลืมแล้วหลักการเศษส่วนซ้อนง่ายมากครับทุกคนดูครูสอนนะ เรามีตัวเลข199ส่วนด้วย2ส่วน6ใช่ไหมครับถูกครูนะช้าๆ จับตัวบนคงที่ ตัวบนคืออะไร199จับตัวบนคงที่199อย่างนี้นะ ต่อมาเปลี่ยนหารเป็นคูณหารคือตรงไหนอะครูผมไม่เข้าใจหารคือส่วนยาวเนี่ยเห็นไหมครับเปลี่ยนหารเป็นคูณ นี่ ต่อมากลับเศษเป็นส่วนตรงไหนคือเศษเป็นส่วนครับครูตรงนี้ครับเนี่ยเห็นไหม มันคือ2ส่วน6กลับเศษเป็นส่วนคือนักเรียนกลับเป็น6ส่วน2เสร็จแล้ว จากนั้นนักเรียนก็ตัดเลขปกติ2 1 2 2 3 6นักเรียนก็จะได้มา1บรรทัดก็คือ199คูณ3เห็นไหมครับ เขาวัดเราว่าเราเข้าใจเศษส่วนซ้อนหรือเปล่าเอามาหารเปลี่ยนหารเป็นคูเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนจากนั้นก็คูณใช่ไหมครับเนี่ย199คูณ3เขาก็วัดว่าเราคูณเป็นหรือเปล่าครูคูณโชว์นะครับตรงนี้เลย เอา199คูณ3ตั้งการคูณปกติ3 9 27ใส่7ทด2 3 9 27 28 29ทด2 3 1 3 4 5ได้ออกมาเป็น597ชัดเจนไหมครับ แสดงว่าแบ่งเสร็จแล้ว นี่แม่ค้าแบ่งเสร็จแล้วก็คือแม่ค้าเนี้ยซื้อของมาครูอธิบายให้ทุกคนเข้าใจอย่างลึกซึ้งแม่ค้าซื้อของมา199กิโล อยากจะแบ่งใช่ไหมครับ แบ่งให้มันเท่ากัน แบ่งเท่ากัน แบ่งให้เป็นถุงนักเรียนได้ทั้งหมด597ถุง จริงๆคิดแป๊บเดียวครับครูพยายามให้ทุกคนเข้าใจเฉยๆได้597ถุงต่อมาเขาเอา597ถุงเนี้ยไปขายเลยเพื่อให้เกิดกำไรถูกไหมครับเขาเอาไปขาย ต่อมาแม่ค้าเอาไปขาย ขายถุงละกี่บาท15บาท ได้กำไรก็เกิดการคูณใช่ไหมครับ เรามีกี่ถุง597ถุง เราขายถุงละกี่บาท ถุงละ15บาทก็คูณกัน แบบเนี้ยกพ.เขาออกง่ายๆแบบนี้เลยนะเนี่ยระดับประถมเลยนะครับข้อนี้แต่ประเด็นคือถ้านักเรียนคูณเลขไม่คล่องใช่ไหมครับนักเรียนจะคูณได้ช้าหากนักเรียนฝึกฝนไม่บ่อยพอนักเรียนจะคูณเลขได้ช้า นักเรียนไม่แม่นเรื่องเศษส่วนซ้อนนักเรียนทำพลาดก็จะกลายเป็นพลาดไม่ได้คะแนนข้อนี้ทั้งที่มันง่ายถูกไหมครับ นักเรียนต้องฝึกฝนครูผมทำข้อนี้ได้หมดเลยแต่ผมทำเลขช้านั่นคือคำตอบครับนักเรียนจะอ่านอย่างเดียวไม่ได้คณิตศาสตร์นักเรียนต้องฝึกฝนอ่านเพื่อให้เข้าใจเนื้อหาฝึกฝนเพื่อให้ทำและ แม่นยำมากขึ้นหรือพูดง่ายๆคือเพื่อให้ทำเร็วพอในห้องสอบทันไหมครับ อ่านเรามีความรู้เพียงพอแต่เวลาทำข้อสอบจริงต้องมีความเร็วพอด้วยการมีความเร็วหรือไม่เร็วขึ้นกับการฝึกฝนทันไหมครับ ฝึกฝนบ่อยๆนักเรียนจะ เร็วขึ้นเชื่อครูได้ไปคูณครับคูณยังไงครูครูตั้งคูณให้ดูครูสอนเทคนิคการคูณไว้ใน กระดานชมพูนะครับไปดูได้ การคูณคูณยังไงก็เอา597ตั้งเอาตัวยาวตั้งใช่ไหมครับคูณด้วยตัวสั้นกว่าอย่างนี้ ตั้งอย่างนี้ใช่ไหมครับ5 7 3 5ใส่5ทด3 5 9 4 5 48ทด4 5 5 25 29แบบนี้ใช่ไหมครับต่อไปตัดตัวบนทิ้งการอาการงงอย่างนี้เดี๋ยวงงต่อมาคูณต่อ 717ใช่ไหมครับคุณเอี้ยวไป717 919แล้วก็515แล้วจับมันมาบวกกันดึง5ลงมา8 8 16 8 7 15ทด1 9 9 18บวก1 19ทด1 5 6 7 8 8 9 5 5ครับ นักเรียนก็ได้ออกมาเท่ากับ 8,955 บาท นี่คือคำตอบ นี่ครับครูจิ้มเลยนะเนี่ยคณิตป.5 ถึงป.6 แค่นั้น เด็กป.5 หลายๆโรงเรียนก็เรียนแบบนี้เลยครับ แบ่งขาย ทันไหมครับ แม่ค้าเนี่ยนักเรียนดูครูนะ แม่ค้า เอาของมา199กิโล เอามาแบ่ง ได้กี่ถุงได้597ถุงครูสอนให้เห็นชัดๆเห็นไหมครับต่อมาแม่ค้า เอาไปขาย ถุงละ15บาท เห็นไหมครับแม่ค้าก็เลยได้เงิน 8,955 บาท 8955 ตรงนี้คือคำตอบ ของโจทย์ข้อนี้ครับ สเต็ปแรกเอาแบ่งก็คือการหารใช่ไหมครับ ถุงละกี่บาทก็คือคูณ จากหารมาคูณได้คำตอบอันนี้คณิตประถมครับครูการันตีเห็นไหมครับ นักเรียนแค่ลืมครับพอลืมปุ๊บเราคิดว่ายากทุกอย่างเลยนักเรียนขอแค่ไม่ลืมนักเรียนจะทำได้โอเคนะครูอธิบายทุกอย่างไปแล้วเนาะข้อนี้ตอบ8955ครับ ก่อนจากการประชาสัมพันธ์ครับทุกคนเข้ามาติวในช่องครูหาครูไม่เจอพิมพ์อาจารย์ศักดิ์ชัยครับจะเจอรูปครูเนาะหรือว่านักเรียนพิมพ์ติวสอบกพสอนภาคกออนไลน์ก็ได้ใช่ไหมครับจากนั้นกดคำว่า playlist ครับ นักเรียนก็จะเจอเฉลยข้อสอบครับอย่างที่นักเรียนต้องการครับณตอนนี้ครูทำไปเยอะแล้วครับนักเรียน6 7 EP ไว้ติดตามครูจะอัพเรื่อยๆครับนักเรียนดังนั้นแนะนำเรียนกด Subscribe ไว้ครับ Subscribe หรือกดติดตามไว้ครับนักเรียนจะได้ไม่พลาดอัปเดตคลิปของครูเนาะอยากให้ดูทุกๆคลิปเลยครับครูทำ playlist ไว้เต็มเลยเนี่ย นักเรียนเข้าไปดูได้รับรองนักเรียนจะมีประโยชน์ต่อการสอบกพครับโอเคนะครับนักเรียนจะได้แนวทางที่ถูกต้องไม่ว่าจะเป็นอังกฤษไทยกฎหมายแล้วก็คณิตโอเคนะครับ รวมทั้งการสอบท้องถิ่นครูก็มีให้แล้วไว้ติดตามกันเรื่อยๆครับ หวังว่าคลิปนี้ทำให้ทุกคนสบายใจเนาะอย่ากลัวอย่าเกรงอย่ากังวลกับคณิตครับคณิตเป็นเรื่องสนุกคิดบ่อยๆเราจะทำได้ฝึกฝนบ่อยๆเราจะทำได้เร็วโอเคนะครับไว้เจอครูในคลิปต่อๆไปครับคลิปนี้สวัสดีครับ